มาฟังเรื่องราวดีๆ ที่มีให้ชมมากมาย เรื่องสาระทั่วไป กับข่าวสารที่ดีมาบอก หากวันไหนที่คุณเหนื่อยล้า กดเข้ามาที่ช่องช่องนี้ อิชิตันบ้านทุ่งคนนี้ จะมอบสิ่งที่ดีให้คุณ อิชิตัน บ้านทุ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อิชิตันบ้านทุ่งครับ คลิปนี้ อิชิตันบ้านทุ่งจะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มาเที่ยวอ่างเก็บน้ำกุดตะเพชรนะครับ ซึ่งอยู่ใน อำเภอลำสนธินะครับ จังหวัดลพบุรี เดี๋ยวจะพามาเที่ยวชมบรรยากาศดีๆครับ น้ำในอ่างเก็บน้ำยังไม่มีเลยครับท่านผู้ชม ยังแห้งอยู่เลย ฝนตกจริงครับ แต่ตกท้ายเขื่อน ท้ายอ่างนะครับน้ำยังไม่เติมเข้ามา คาดว่าถ้ามีพายุสักหนึ่งลูกนะครับ ก็จะคงจะมีน้ำนะครับ คิดว่าน่าจะมีน้ำเข้ามาเติม ไว้ในอ่างบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสวยๆงามๆ ช่วงหน้าฝนครับ ว่าจะเป็นยังไง อากาศสดชื่นเย็นสบายมากๆเลยครับ ไม่มีแดด ร่มรื่นครับ สูดอากาศได้เต็มปอดครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับชาวบ้านก็ จะเอาพวกวัวแพะนะครับมาเลี้ยงเพราะจะมีทุ่งหญ้าเขียวๆใช่ไหมครับ ผมเองก็เคยมาเที่ยวหนึ่งครั้งแล้วนะครับนี่เป็นครั้งที่สอง แต่ครั้งแรกเราไม่รู้เส้นทางนะครับว่าเส้นทางลัดมันมาทางไหน ก็พากัน เดาๆครับสุ่มสี่สุ่มแปดมาไกลมากครับ แต่พอรู้เส้นทางลัด ใกล้นิดเดียวครับ ครับใครที่อยู่ใกล้นะครับ ก็แวะมาเที่ยวกันได้ครับ ที่เขื่อนที่อ่างเก็บน้ำกุดตะเพชรนะครับ ซึ่งอยู่ใน อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วท่านก็จะได้รู้ว่าลพบุรีไม่ได้มีดีแค่ลิงนะครับกินข้าวด้วยกันครับทุกคน บรรยากาศดีๆนะครับ เราจะมา นั่งกินข้าวแบบนี้ ได้แค่ เดือนนี้นะครับถ้าเดือนหน้าพายุเข้า บริเวณที่ผมนั่งอยู่นี้นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยน้ำนะครับ หาโอกาสมาเที่ยวกันได้นะครับ อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งเป็นแนวเขตติดต่อระหว่าง อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับหรือใครอยากจะไปเที่ยวกังหันลมที่ชัยภูมิ ก็ไปอีกไม่กี่โลครับข้ามเขาลูกนี้ไปครับด้านหลังเนี่ย ก็จะเห็นแนว กังหันลมนะครับ เป็นร้อยสองร้อยเป็นพันเลยแหละครับ สวยงามมากๆถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตาม หรือ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ติดตามก็กดปุ่มติดตามได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องอิชิตันบ้านทุ่งครับ
บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน นี่ผมอยู่ กลางแม่น้ำเลยนะครับ น้ำใสๆเย็นๆนะครับ ถ้าผ่านช่วงฤดูนี้ไปแล้วก็คง ไม่ได้มาลงเล่นแบบนี้นะครับ ฝาก สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ อ่างเก็บน้ำกุดตะเพชรครับ จังหวัดลพบุรี
สำหรับคลิปนี้นะครับผมอิชิตันบ้านทุ่งก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้า นะครับกับช่องอิชิตันบ้านทุ่ง ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ลากันด้วยภาพบรรยากาศสวยๆงามๆครับสวัสดีครับ